แต๋วแหววมาแล้วอีกอยากเล่นให้น้อง อยากเล่นให้น้อง อยากเล่นให้ชมพู่โอ้ย สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องเสียมลิน Channel จ้า วันนี้กำลังจะเตรียมตัวแล้วจ้ะเนาะ พาน้องวัวน้องควายกลับคอกแล้วค่ะบายแกแล้วนะจ๊ะเนาะ จะมาหาน้องชมพู่ก่อนนี่เช้ากล้วยกับ อยู่บันไดก็ตามจังเลยนะเฉาก๊วยนะนี่ค่ะ กำลังสิเก็บขี้ เพิ่นเนาะค่ะเนาะทำความสะอาดเนาะน้องชมพู่เนาะ นี่ก็กินนมแล้วเนาะจ๊ะเนาะนอนถ่า มี ชมพู่ของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะผลแม่ลังก็กิน ฟางตุยตุยอยู่ค่ะรอเวลาลุงบัตรมารับเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ชมพู่ลูกพ่อโตโตนี่จ้ะ ไปเลยเจ้าเฉาก๊วยอ่ะขอมือเนี่ย ขอมือขอมือ ขอมือมึงขอมือ อืม อ่ะขอมือข้างนี้ขอมือ ขอมืออ่า ข้างนั้นข้างนั้นมึงตีละมึงตีละ เจ้าเฉาก๊วยเป็นม้าขี่อ่อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มึงตีละเห็นเหรียญนึงว่าหน่อยบ่ได้เพิ่นสิมาเนาะค่ะเนาะ เฉาก๊วย ไปไปขอเหรียญเนี่ยน้องชมพู่ก่อนไปไปลังไป เนี่ยเจ้าลังก็สิหวงเนาะค่ะเนาะหวง หวงลูกเห็นน้องม้ามาไก่บ่ได้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพราะว่าเพิ่นยัน กัดลูกเพิ่นชมพู่ชมพู่อ่าเฉาก๊วยนี้เลยไปไปไป ค่ะ ชมพู่กินอิ่มแล้วก็กำลังจะนอนเล่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เจ้าเฉาก๊วยนี่จะเป็นอย่างสีนะคะเนาะนี่ค่ะชอบขี้เล่น นี่ค่ะ ชมพู่ก็อยากเล่นก็ เฉาก๊วยคือกัน เบิ่ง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 ค่ะเบิ่ง เบิ่ง อยากเล่นนำนี่ค่ะ น้องชมพู่ของเราไปยังสิเล่นให้น้องหมา โอ้ หาเพื่อนเล่นคือกันเหมือน เจ้าอันเดแต้วแววเลย หาเพื่อนเล่น หาหมูเล่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แต่แม่เพิ่นบ่มักหรอกค่ะเพราะแม่เพิ่นย้านหมากัดลูกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แต่ น้องชมพู่ก็อยากเล่นให้เขาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ พูนผู้เบาใหญ่โตๆเนาะค่ะเนาะ หลังจากกินอิ่มเนาะค่ะเนาะฝนนอนอืดอึ้งลึงอยู่นั่นเนาะค่ะเนาะ ผู้เบาใหญ่โตๆของเรา ชมพู่อยากเล่นน้องม้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะตามเขา จ้ะ แม่เพิ่นก็ห่วงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นอยากเล่นกับแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะอยากหยอกแม่เพิ่น <laughs> น้องชมพู่ของเราโอ้ยอยากหยอกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นมก็เพิ่งกินไปเมื่อกี้เองเนาะค่ะเนาะกินนมแม่อีกแล้วชมพู่ เป็นงัวหน่อย ลาเริงของเรานะคะเนาะงัวหน่อย อยากเล่นเนาะค่ะนี่ค่ะ เล่นหาหมูเนาะค่ะเห็นน้องมาบ่ได้เนาะจ้ะเนาะก็สิไปหาเขาเล่นได้เขา แต่ว่าแม่เพิ่นเนี่ยค่ะค่ะกับน้องมาก็ยันกัดลูกเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็สิบ่ค่อยถือกันกับน้องมาเพิ่นใดเนาะจ้ะ ค่ะ แต่แววของเราก็อยากไปนอนน้ำห้วยแล้วล่ะจ้ะเพราะว่า ค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะบรรยากาศตอนแรงเนาะค่ะเนาะของเรา นี่ค่ะ มีกะเห็นมาหลายอากาศเย็นเนาะค่ะเนาะก็มีลมเย็นเข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะอากาศแห้งแล้วเนาะค่ะเนาะหนาวลงเนาะค่ะ ชมพู่ของเราก็อยากหยอกแม่ อากาศดีเพิ่นก็อยากเล่นเล่นละเจ้าชมพู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ โตโตกับแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เจ้าขาวนี่เนาะค่ะเนาะก็สิเป็นแม่ของโตโตเนาะค่ะนี่ค่ะ นอน เฮียงกันเซยเนาะค่ะเนาะ พี่โตของเรากับเจ้าขาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่โตเป็นลูกตัวแรกของเจ้าขาวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นมล้อโตโตของเราเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อารมณ์ดีกินอิ่มแล้วก็อารมณ์ดีแล้วพี่โตของเรานี่ค่ะได้นอนเซย นี่ค่ะ พี่โตของเรา นี่ค่ะคุณเจ้าหน่อยก็อยากลงน้ำแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแต่รอลุงบัตรก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวลุงบัตรมาหับเนาะค่ะเนาะ แต่แววของเฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะอยากเล่นก็น้องงัวเนาะค่ะเนาะวนเวียนเขาอยู่นี่แหละนี่ ไปทางใดเขาก็หนีเบิดเนาะค่ะเนาะเขายานเพิ่น กับอ่าเจ้าชมพู่นี่ก็ ย่างในก้นเขาเนาะค่ะเนาะ อยากเล่นก็น้องงัวหน่อยแต่แวว อยากเล่นให้เขาเขาบ่เล่นน้ำ เขายานเจ้าของแล้วนี่เห็นบ่ เจ้าของก็เป็นน้องควาย เขาก็เป็นน้องงัวเขาก็ยานเนาะแต่แวว ให้เบิ่งหน้าให้เบิ่งคือยืนเสามีคนเล่นน้ำมะ โอ้ ยืนเสาเลย ยืนเสาเลยคุณแม่มาหาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อยากเล่นในหนองงัวเขาบ่เล่นน้ำเพิ่น เป็นจังซี่นะคะเนาะ น้องแต่แหวว เอาจังไดดีกินนมหรือยัง อยากเล่นน้ำแม่คือกันเนาะค่ะนะ จ้ะ น้อยน้อยเป็นไรเขาให้หยังสิติค่ะ เสียอะไรหนองงัวเนาะค่ะเนาะ ควายของเฮา อยากลงน้ำแน่ละค่ะงุดหงิดแน่เนาะค่ะเนาะแต่อยากนอนน้ำ เดี๋ยวต้องรอก่อนสักหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศก็ ค่ำมากอะเริ่มเย็นเนาะค่ะเนาะอากาศก็เย็นลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เจ้าชมพู่มาหา แทะเล็มฟางเนาะค่ะเนาะกะฮัดกินเนาะค่ะเนาะก็ยังบ่ทันได้กินเป็นทันเป็นปานใดดอกจ้ะ กะฮัดเขียวเนาะค่ะเนาะ ชมพู่ชมพู่ลูกพ่อโตโต จ้ะ ฮัดเขียวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กินเป็นบ่เป็นดอกนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งมาค่ะ กินเป็นบ่ หืม กำลังหัดแทะเล็มหญ้าด้วยจ้ะเนาะชมพู่ของเฮา ค่ะ แซ่บบ่นั่นแซ่บบ่ อีหลาแซ่บบ่ หืม เกี่ยวตุยๆเลยนั่นกินเป็นอีหลีตัวนั้นอ้าวติดคอนะ กินฟางนะคะเนาะนี่ค่ะ ชมพู่ของเฮา แต่แหววบ่แล้วอีกอยากเล่นให้น้อง อยากเล่นให้น้อง อยากเล่นให้ชมพู่โอ้ย หน้าตาเป็นตาสิตนแท้เนาะให้เบิ่งหน้าตาคือเศร้าๆแท้เนาะให้เบิ่งอีหล่ะ ให้เบิ่งให้หน้าตาเป็นจังไง เขาบ่เล่นน้ำโอ้ ตาลุดตนแท้หืม เขาบ่เล่นน้ำพึ่นเนาะค่ะเนาะ ย่างหาน้องงัวน้องงัวก็ย่างหนีอ้าไปเล่นในกันผุ่นซ้ำแม่ลูก ค่ะ น้องย่างหาน้องงัวน้องงัวเขาก็ย่างหนีผุ่น ค่ะแจ๋วแจ๋วสิหยอกกันเนาะค่ะเนาะ หุ่นแนมหยัง แนมหยังแต่แหวว แนมผู้คนคนมาตัดหญ้าข้างๆสวนเขาเนาะค่ะเนาะ อยากลงน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวรอสักครู่เด้อเดี๋ยวพาลงแล้วจ้ะเนาะ หยอกกันเนาะค่ะ เนาะเนาะแต่แววเนาะ อุ้ยไฟเหลนน้ำ อุ้ย ค่ะ พี่โตของเราก็นอนอีกแล้วค่ะ ลุงบัตรบ่ทันมาเนาะค่ะเนาะ นอนรับต่อ รับถาลุงบัตรเนาะค่ะนี่ค่ะ ว่าลุงบัตรจะมาลุงบัตรไปใส่เนาะบ้านนี้บ่ทันมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไปเบิ่งรถเจียวบ่ค่ะ ทำแล้วบ่ทันมาหับอยู่ ค่ะ รอรอรอ รอแต่แววเนาะ รอลุงบัตรมาจะสิได้ไปลงน้ำ จะสิได้กลับ หน้าตาเศร้าสอย อยากนอนน้ำละติ ว่า หน้าตา เออ ลมก็แห้งเนาะค่ะเนาะหญิงคำลมหญิงแห้งเนาะค่ะเนาะ แต่แววเนาะอยากนอนน้ำแล้ว เวลาแต่แววอยากนอนน้ำแล้ว เป็นหยัง เป็นหยังอยากเรียนให้เขา โอ้ แต่แววของเขา กันเล่มหญ้าทานเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้องงัวทั้งหลายของเราเนาะค่ะ รอเวลากลับคอกนะคะ ค่ะก็เฮาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel จ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้ะเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า